เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่เกม Minecraft กันนะครับ นี่เราก็เริ่มมาแล้วก็ตัดไม้นะครับผม อ่า นี่ผมก็จะขออธิบายกันก่อนนะครับผม เรื่องเกมในซีซั่นนี้นะครับผม ตอนนี้จะเป็นเกม mod นะครับ mod ซอมบี้นะครับผม ซอมบี้มันจะไม่กลัวกลางวันนะครับผม แล้วก็ซอมบี้จะมาแบบเยอะเลยนะ แต่ตอนนี้ลองเล่นเนี่ยก็อัดเลยนะครับผม ยังไม่ยังไม่เคยลองเล่นนะ อันนี้โดดมาก็อัดเลยฮะ ยังไม่เคยลองเล่นนะครับ ส่วนมากก็ เคยเล่นอยู่ เคยเล่นไออีก mod หนึ่ง mod นึงแต่ตอนนั้นฟ้ามันจะออกมืดๆหน่อย ฟ้าจะมืดแล้ว ฟ้ามืดแล้วก็ซอมบี้นี่จะวิ่ง ไม่มีเวลาพักเลยครับ เดี๋ยวเล่นตัวนี้ไปสักพักก่อน เดี๋ยวผมไปอัดตัวนั้นให้ดู ตัวนั้นน่าจะตายหลายรอบครับผม นะ เพราะว่าซอมบี้มันกระโดดสูงนะ ตอนนั้น ผมเคยเล่นมา ว่าจะลองอัดเนี่ย แต่มัน อ่า มันยากเกินนะครับ เพื่อนๆน้องๆ มันยากเกินนะ ก็เล่นตัวนี้ไปก่อนนะครับ ครับผมตัดก็เราก็ตัดไม้เตรียมอุปกรณ์ของ Minecraft ให้พร้อมนะครับ โอ้ เจอวัวด้วย เดี๋ยว เจอวัวแล้วครับ ตัดไม้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปจัดการวัว อันนี้ก็ เอฟเฟกต์เนี่ยมันน่าจะมากับ mod นะ เพราะว่าผมโหลดลงแค่ mod กระเป๋า แล้วก็ตัดไม้ทีเดียวนะครับผม แล้วก็ texture texture เนี่ย texture นิดหน่อยครับผม ก็ภาพแบบนี้ครับ texture แต่ภาพมันไม่ค่อยสวยแล้วว่ะ ต้อง ต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนดีกว่า ครับผม เนี่ยตายก็เป็นแบบนี้เลยว่ะ สุดยอด นี่ นี่ ยุ่งนักนะ ยุ่งนักนะ อืม มาอีกแล้ว อืม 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 มากันเยอะจังเลยนะ เป็นกระตุกกระตุกเลยวะ มากันเยอะจัด ในหนังมาอันหนึ่งครับผม พอได้อยู่ หนังเนี่ยเราต้องเอาไปประมาณ แปดอันครับผม แปดอันเพื่อ เฮ้ย เจอต้น ต้น อ่า เขาเอิ้นต้นอะไรวะ ต้นสน นะครับผม ก็ตัดไปนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวลองเดินไปสำรวจดูก่อน เอ่อ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราลองลองไปดูกันดีกว่า โอ้ เสียงโคตรร้อนอะ มีกล่องเปล่ามีกล่องเปล่า สิ่งแบบนี้น่าจะมีกล่องนะ นี่ไงเจอกล่องแล้ว อู้ได้ข้าวมานิดหน่อยครับผมแล้วก็ขวานสองอัน เหลืออีกอันหนึ่งเดี๋ยวหายใจก่อน เดี๋ยวไม่ตายไม่ตายกับซอมบี้นะจะไปตายกับอ่า การหายใจเนี่ย จมน้ำตายนะครับผมไม่ตายกับซอมบี้อ่ะน่าจะจมจมน้ำตาย ตัวนี้ให้ทานเยอะป่ะ โอเคครับเดี๋ยว เราหาทางขึ้นกันดีกว่าขึ้นไปข้างบนกันเลย โอเค ซอมบี้ใต้น้ำก็เยอะนะครับผมไม่ใช่แค่ข้างบนนะใต้น้ำก็เยอะ ถ้าจะไปอยู่อ่ะต้องอยู่ในถ้ำไม่ในถ้ำก็ที่สูงๆครับ เพราะมันปีนขึ้นไม่ได้อ่ะ อ่าได้ที่ขุดหินแล้วเว้ย ขอขุดหินหน่อยแล้วครับผม ขุดหินแป๊บนึงนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะก็ขอตัดไม้ไปนิดหน่อยครับผม เพื่อเอาต้นอ่อนนิดนึงนะครับผมนะ เอาต้นอ่อนนิดเดียวครับผมไม่เยอะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ต้นอ่อนมาต้นหนึ่งครับผมเดี๋ยวเอาแค่สองต้นก็พอนะ น่าจะเติบโตได้เยอะอยู่ หาอีกต้นหนึ่งก่อน ต้นหนึ่งอยู่ไหนวะ อ่าน่าจะเป็นตัวตัดก่อนมีไหมวะ อ่าไม่มีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ลองรอต้องรอครับ ต้องรอ ยังไงข้างบนให้ข้างบนมีอยู่ข้างบนมีอยู่ โอเค พอ ไปเราไปกันดีกว่าครับ ออกตามหาสถานที่พักพิงอาศัย กันนะครับก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มาอีกแล้ว อืมเฮ้ยมันถืออะไรวะถือพลั่วเหล็กด้วย มีอาวุธด้วยเหรอ ซอมบี้แม่งมีอาวุธด้วยวะ ครับผมเสียงคนร้อนอ่ะเฮ้ย แร่อะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นวะ เป็นแร่อะไรวะ มันมีปืนเปล่าวะหรือไม่มีวะ มันผมเคยเห็นในไอ้นี่มัน ในเอกที่เขาเป็นตัวอย่างในหน้าที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ มีแค่อาวุธนะไม่มีปืนไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ก็ทองแดงนะครับผม ทองแดงแล้วก็ขุด เฮ้ยซอมบี้มา คุณหมอเหรอซอมบี้คุณหมอเหรอใส่ชุดสีขาวเนี่ย โอเคแล้วขุดทองแดงก่อนนะครับ ขุดทองแดงกันไปก่อนนะครับ ทองแดงนี่มันน่าจะคราฟไอ ชุดกงชุดเกาะได้นะครับผมทองแดงถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้มีฐานด้วยขอขุดฐานแป๊บ โอเค ขุดฐาน ได้ประมาณนิดหน่อยครับผมหมดเกลี้ยงเลยครับผม นะอันนี้ก็เริ่ม น่าจะใกล้มืดเอ้ยจบไม่ไหวแล้วเฮ้ย มาเยอะนะครับยิ่งใกล้มืดก็ยิ่งเยอะนะ บอกไว้ก่อนนะ ยิ่งใกล้มืดยิ่งเยอะนะครับผม ไม่รู้ว่าเจ็ดวันเนี่ย มันจะมาแบบเหมือนคืนแดงเดือดไหม ไม่เคยเล่นนะโดดมาผมก็เล่นเลย แค่นั้นแหละ ไปเราหา ออกเดินทางต่อกันดีกว่า ออกเดินทางกันต่อดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้ ก็ออกเดินทางกันไปเรื่อยนะครับผม <coughs> มีซอมบี้นอนด้วย ซอมบี้ขาขาดนะ ไม่เหลือครับไม่เหลือเดี๋ยว ตอนนี้ก็ทองแดงเอาละครับตอนนี้เราก็น่าจะต้องต่อตัวขึ้นไปข้างบนแล้ว ต่อตัวไปอยู่ข้างบนก่อนนะครับ พอดี ตอนดึกๆน่าจะน่ากลัวครับผมคิดว่านะ เอาละครับ เราต่อตัวต่อไอ้นี่ออกมา เนี่ยเราจะไอ เฮ้ย ต่อไปก่อนนะครับ อือหือ เริ่มมาเยอะกว่าเดิมครับผมยิ่งมืดก็ยิ่งมาเยอะนะคิดว่า น่าจะมาเยอะแหละมันเริ่มแห่กันมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็สองตัวแล้วเนี่ย ข้างๆอ่ะ ข้างๆสองตัว เดี๋ยวเราเผาเผาทองแดงไว้ก่อนนะครับผม เสียงมันเริ่มมาแล้ว เสียงเริ่มมาแล้ว โอ้โหไกลๆนู่นไกลๆตาแดงแป๊ดเลย เห็นเป็นตัวเป็นตัวมาเลย โอ้โหตรงเนินเขาก็เยอะเลยครับผม งานนี้ บอกตรงๆเลยนะผมเพิ่งเคยเล่นนะโอ้โห ให้ตายสิแล้วแบบ เอาเป็นว่าไปเจอกันตอนเช้าดีกว่าครับผมนะ โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้วนะครับผม ก็ ฟังเสียงดูแล้วกันว่า มันเยอะขนาดไหนนะครับ เป็นไงครับ เยอะไหม ให้เริ่มแห่กันมาแล้ว ปรับไฮด้วย อือหือ อนาถเลยครับงานนี้ อ่า ตอนนี้ผมก็ได้เอา shader ออกแล้วนะครับผม เอา shader ออกแล้ว มาเยอะเลย พูดไม่ได้ยินเลยครับงานนี้ เอาละครับ ก็เราต้องตีฝาออกไปนะครับผม ต้องตีฝาออกไปเลยนะครับ เยอะมาก ต้องตีฝาออกไปอย่างเดียว พูดไม่ อ่า ต้องตีฝาออกไปครับ ให้มันบางๆหน่อยแล้วครับ ก็หาวิธีออกไปกันนะครับผม นะ ครับผม ก็โอ้โห เยอะจัดครับผม เสียงร้องเนี่ย โอ้โห อย่างเยอะเลยครับผม ฮะ มาเยอะกันนักใช่ไหม เราจะฆ่าให้หมดเลย เฮ้ย มีตัวถือพลั่วด้วยครับ พลั่วขุดดิน เอนแชนด้วยต้นน่ะ นะครับผม ก็ มีดพังไปก็เอาขวานนี่แหละครับ จามหัวมันเอา ครับผม ไอยังไม่เริ่มหนึ่งวันนะเนี่ย มาเยอะขนาดเนี้ย โอ้โห อย่างเยอะเลยครับผม ใกล้เช้าแล้วครับผม ประมาณตีห้า ตีสี่ตีห้านี่แหละ ตอนนี้ ใกล้แล้วครับผม เดี๋ยวเราจะหาวิธีตีฝ่าออกไปนะครับ โอ้โห เยอะเกิน อ้าว ขวานพังไปเรียบร้อย ต้องคราฟ ต้องคราฟใหม่อ่ะ เดี๋ยวดีนะมันมีอีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยว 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 เราต้องตีฝ่าออกไปก่อน ใกล้เช้าแล้วแป๊บนึง ใกล้จะเช้าแล้วครับผม โอ้โห ขวานก็ใกล้พัง โอ้โห พังไปแล้ว ต้องคราฟ อืม ครับ ดาบ ครับ ดาบ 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 ดาบมา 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 เด้อ ครับ ดาบนะครับ เชียบ ตอนนี้ ครับ ดาบมาสองเล่ม แล้วก็ขวานอันหนึ่งครับ เรียบแล้ว เรากระโดดข้ามหัวมันไปเลยแล้วกัน นะ เดี๋ยวเรากระโดดข้ามหัวมันไปนะครับ เยอะจัดนะครับผม สู้ไม่ไหวอะ เข้าไปหาที่ปักฐานรากฐานคนใหม่ เยอะเกินนะครับ เยอะเกินไปแล้วอาจารย์ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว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 เราเราเราจะ กระโดด เราจะกระโดดนะ เราจะกระโดดนะครับผม เดี๋ยวขอฮิว ครับขอฮิวก่อน เดี๋ยวเราจะกระโดดออกไปนะ นะ สามสอง หนึ่งไปครับ โอ้โหอย่างเยอะ โอ้โหร้อยกว่าตัวแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับเสียงเบาแล้ว โอเคแล้วเราก็ออกเดินทางไปเรื่อยๆครับผม ไปตามหาที่พึงพักพักพิงนะครับผมก็ แกะ เฮ้ยแกะตีเหรอ ใช่ปะแกะตีปะเมื่อกี้ ไม่ค่อยแน่ใจครับว่าแกะตีไหมเดี๋ยวลองลองลองตัวนี้ดู ตัวนี้มันจะตีผมไหม เอ่อ เฮ้ย โจมตีว่ะเฮ้ย เฮ้ยแกะโจมตีผู้เล่นว่ะเฮ้ย อ่ามีม้าด้วยโอ้เจอแกะอีกแล้ว ต้องจำเป็น มันใช้ครับของเยอะขนแกะเนี่ย ภายภาคหน้าเราต้อง ทำฟาร์มแกะแล้วครับผม ไม่รู้ว่ามันจะทำได้ป่ะ น่าจะทำได้เหมือนปกติแล้วมั้ง ครับผม เดี๋ยวลอยเราเราเราลอยข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าครับ ลอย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  ข้ามข้ามข้ามไปฝั่งนู้นกันดีกว่าครับ โอเค มาเจออ้อยตัดอ้อยไปนิดนึงครับ อ้อยเนี่ยก็จำเป็นนะเราคราฟกันแล้วเพื่อไปทำโต๊ะเอนแชนนะครับผม อ่ะ ตัดอ้อยกันไปนิดหน่อยครับผม พอประมาณแล้วก็ แป๊บ อ่าโอเค โอเคครับก็ได้ข้ามมาอีกฝั่งนะครับผม อ่ามีหมูนะ จัดการหมูก่อน การหมูก่อนเออครับผม เฮ้ยซอมบี้ ดิจับครับ ครับตายไปดีเฮ้ยเจอกองฟางครับ เฮ้ยมีกองฟางด้วยเหรอ มีกองฟางสุ่มหลับด้วยกลัวผู้เล่นไม่มีอาหารนะมั้ง นะครับ อ้าวของเต็มอีก ตอนนี้ผมช่วงผมได้ดาบมาผมก็ตอนลอยบนน้ำอะ ไม่รู้ว่าได้ยังไงครับเห็นมันลอยขึ้นก็เลย โหลดไปเอาเลยแค่นั้นแหละ ครับนะเจอวัว เฮ้ยวัวก็ตีคนด้วยเหรอ เฮ้ย ไก่ตีได้ปะ ไม่น่าไม่น่าตีหรอกมั้ง ซอมบี้หรือ creeper อ๋อซอมบี้นึกว่า creeper เปลี่ยนสีซะอีก ครับผม ก็นั่นแหละตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆครับผมบางที อาจจะเจอสิ่งที่น่าอยู่นะครับ โอเคเรามาเจอแกะอีกแล้ว จัดการแกะไปก่อน นี่ เอาดิ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันตีแล้วไปแล้ว <coughs> เอาครับตอนนี้ก็ ใกล้จะมืดแล้วนะครับ โอ้ ใกล้มืดแล้ววะ ทำไงดีวะ หาที่สร้างบ้านก็ยังไม่ได้นะ ทำไงดีวะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นหน้าผาตรงนี้อยู่เดี๋ยวเรามาดูหน้าผาตรงนี้ อู้ดีอยู่ครับพออยู่อยู่ พออยู่อยู่ นะครับตอนนี้ก็ขอขุดไปก่อนนะครับ ขุดทำบ้านไปก่อนเฮ้ยเจอทองแดงด้วย หวานเจี๊ยบเลยครับผมตอนนี้ เสียงเริ่ม เปลี่ยนนะครับผมพูดมากเกินไปเสียงเริ่มเปลี่ยนแล้ว <coughs> เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วหวัดก็เพิ่งหายนะครับผม ก็ขุดไปเรื่อยๆครับ เสียงเริ่มเปลี่ยนนะครับผม อ่าตอนนี้ก็ เราจะทำเป็นบ้านเราชั่วคราวนะครับ น่าจะไม่ชั่วคราวผมน่าจะ อยู่ได้นานนะอยู่นานๆเนี่ยแหละคิดว่า เดี๋ยวขอสปอยไว้ก่อน อนาคต น่าจะทำกำแพงนะครับผม อนาคตน่าจะมีกำแพงนะ น่าจะกำแพงอ้อมๆนี่แหละ อ้อมๆกันซอมบี้ไว้ ผมต้องตามหา เอ็น บี ซี ครับ เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมกว่านี้ก่อนค่อยไปตามหา เอ็น บี ซี กันนะครับ โอเคไหม อ้าว ที่ขุดพังซะแล้ว โอเคครับเดี๋ยววางเตาเผาก่อนเดี๋ยวแล้วก็โต๊ะคราฟครับผม ทำที่ขุดขุดขยายออกไปนิดหน่อยครับผม โอเคขุดไปเรื่อยนะครับผมก็ขยายขยายไปเรื่อยครับ นะ ก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เดี๋ยวจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม น่าจะขยันลงคลิปอยู่นะครับผม เพราะว่าอยากเล่นนะอยากเล่นนะอยากเล่นซอมบี้เนี่ย อยากเล่นมอดซอมบี้เนี่ย มันน่าจะสนุกดีอะ ถ้าวันไหนไม่ลงคลิปก็ น่าจะยุ่งครับ น่าจะงานยุ่ง เพราะว่า ส่วนน้อยที่จะ ได้ลงนะครับผม โอ้ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า มีคุณหมอมาหาอยู่หน้าบ้านด้วย แล้วก็คนงานเล็กน้อยครับผม สวัสดีหนุ่มลายใส่เสื้อใส่เสื้อขาวลายสก๊อย โอเคครับ ก็ เดี๋ยวผมจะขยายพื้นตรงนี้นะครับ อ่า ครับ ไอ เตาปิ้งย่างไปก่อน ครับ เตาปิ้งย่างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ครับ แคมป์ไฟด้วย ต้องการแคมป์ไฟแล้วก็เตาปิ้งย่าง ครับผม แคมป์ไฟแล้วก็เตาปิ้งย่างนะครับ เดี๋ยว ต้องการ เนื้อหมูก็ได้มาเยอะครับ เนื้อแกะก็เยอะนะครับ เนื้อวัวก็เยอะครับ แต่หนังเนี่ยได้มาโคตรน้อยอ่ะ ต้องการครับกระเป๋าอ่ะ จะออกเดินทางแล้ว ต้องการครับกระเป๋าอ่ะ อาวุธก็เยอะนะครับ อาวุธเยอะนะเพื่อนๆ สมเป็นหมอดซอมบี้อ่ะ อาวุธโคตรเยอะ โอเค เคลียร์นิดหน่อยครับผม โอเคครับก็ เราก็ขุดเป็นนี้ไปก่อนนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม มีต่อแน่นอนครับผม ก็ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว คลิปนี้น่าจะคลิปแรกครับ ครับผม ไปแล้วครับ See you again อย่าลืมเป็นนอนในนะครับ